เทศพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ท่านว่าพระองค์หนึ่งท่านกำลังพิจารณา ระดับจิตของท่านอยู่ระหว่างเห็นโครงกระดูกทั้งหมด เห็นโครงกระดูกองค์ท่านเองแหละ ท่านอยู่ในป่าองค์เดียว สามีภรรยาทะเลาะกันแล้วเขาหนีเขานี้เนี่ย มันทะเลาะกันเมียหนีเขาเนี่ย พอเมียหนีไป สามีก็ไปตามภรรยาสิ ไปตามภรรยาแล้วไปเห็นพระกรรมฐาน ท่านอยู่องค์เดียวในป่า ไปถามท่านนะดิ ท่านไม่ได้นั่งสมาธิท่านนั่งอยู่ธรรมดาเนี่ย ไปถามพระคุณเจ้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไปทางนี้ไหม อาตมาไม่เห็น ไม่เห็น เห็นแต่โครงกระดูกมันเดินผ่านไป มีแต่โครงกระดูกก็แหละเดินผ่านไปทางนี้แต่ภรรยาของเธอเนี่ยฉันไม่เห็น เราไม่เห็น